เรื่องมีเมียก็ปล่อยให้น้องๆเขาจัดการกันให้เสร็จก่อนดีกว่า
แล้วคนที่แม่เขาสืบอยู่ล่ะ
ใครล่ะครับ
คุณเพชร ปากแข็งจริงเลยนะ สั่งมา
ทำเองทำเอง
กินได้ไหม
ได้ครับได้แต่น้ำซอสไม่อร่อยครับ
แต่อร่อยไหมไม่รับประกัน
เชฟมาจากโรงแรมนะ
หน้าไม่มั่นใจกูก็ไม่กล้ากินเลยเว้ย
ทานได้ครับพี่ขอทานได้ครับเชฟระดับ
เชื่อหน้าคนดำมันอยู่ที่มันยังไม่มั่นใจเลย อันนี้ทำเอง
ครับเจียวขาว
อันนี้ซื้อใช่ไหม
ครับทำใหม่เมื่อวาน
นี่ แล้วเราก็จะเอาธรรมชาติพอถึงเวลากินอะไรไม่ได้ด้วยกัน มาขนาดนี้แล้ว กินไม่ได้วะ ยังไม่คัดอีกยังไม่คัดอีกจิตใจทำด้วยอะไรใจทำด้วยอะไรใจทำด้วยอะไร
Action โทษกัน โทษค่ะ ดีมันมากเลยค่ะ
Action
มาคัดก่อนดีกว่า
ไก่อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวชงให้นะ
คุณฟ้า
คุณฟ้าทำไมคะมันเป็นอะไรคะมันยังไงนะคะ มันยังไงนะคะ อาการเป็นยังไงคะ
เมื่อฉันอยู่ประเทศไทยมา2 ปี
Top spin please.
Top spin ภาษาไทย Under the ball.
Under the ball. Kick walking quicker.
ไม่ให้กำลังใจจงพูดภาษาไทยเลย
Go.
สำเนียงไทยแล้วนะ
เฮ้ย fighting bro fighting.
อันนี้คือระหว่างยังรอเข้าฉากเหรอ
ใช่ค่ะระหว่างเซตค่ะ คุณเพชรโอเคนะ
พี่ถ่าย2ฉากรวบเลย18 19แล้วเดี๋ยวพี่จะมาถ่ายพี่พีคกับพี่มิ้น
ทำไมทำหน้าเหมือนเสียใจอะไรบางอย่าง
เพิ่งได้เล่นไปไม่ถึง5 นาที
มาลูกมา
แล้วก็โดนเรียกไปทำงานเลย
มา
โอ้ยเดี๋ยวดูหน้า วางไว้นั่นแหละ
เดินมา นี่ ส่วนหมูก็ยืนเฉยๆแล้วเขาก็วิ่งนะคะ
ไปไหนคุณอ่ะ เฮ้ยสองคนเลยเหรอ
แล้วคุณเพชรล่ะครับ ถูกชะตาหรือถูกใจ
หุบปากนะครับคุณชวิต เข้าตัวนะ
พูดช้าๆหน่อยเพื่อนมองไม่ทัน
แก
อ่ะ normal speed
เป็น ค่ะของเราอยู่แล้วค่ะ
อ่า
เอาทรงอะไรดีครับ
ตัดผมด้วย
ขอทรงอย่างแบดได้ไหมขอทรงอย่างแบดได้ไหม
ขาแข็งเลยมีเราผ้าไปซ่อนเลย
ถ้ามันจะได้ไม่หกโดนเสื้อผ้าไง
เดี๋ยว
นี่
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ รับอาหารอะไร
บินเด้อ
มา
พูดถึงคุณภูมิเนี่ยคุณฟ้าต้องระวังตัวด้วยนะคะ เจ้าชู้พอกับพี่วิทย์เลยทำไมมันเสียงกล้อง
เสียงก็
น้องซีเรียส
เป็นไปได้ยังไงอะคะ
โอ้โหพีคซีเรียส
อะไรก็ขำไปหมดแล้วตอนนี้
พอยโอพอยโอ แคลโอเคแคลโอเค
ไม่น่ามองชีวิตเลยว่ะไม่ดีอุตส่าห์ไม่ลองหน้าดีตา
โอเคค่ะ ฟ้าเลือกแล้ว
ติดตลกใช่ไหม
มันเรื่องตัวเดียวเลย
กองนี้ทำไมนะ
กล้องนี้เหรอ
พี่ครับ
เหนื่อย
เหนื่อยทำงาน
หัวล้อหัวล้อหัวล้อ
ชักช้าเดี๋ยวกูตบเลย
คุณเพชร
เป็นไรไหม
ถ้ามึงเป็นผัวนางนี่นะ เอาเงินมาใช้หนี้แทนนางนี่เลย
ถ้าเป็นผัวมันก็เอาเงินมาใช้แทนนางนี่ซะ
เท่าไหร่400
มากูจ่ายให้เลย
นี่จะได้จบเร็วจะได้จบเร็ว
มองก็เรา take care แหละพอยเรา แต่ว่าพอมองลงมากลายเป็นว่าเขาอะที่โดนดอก แค่นี้เลยนะ
มันต้องเอามือเข้าในก่อนมันจะได้จับเขาเบี่ยง
แล้วบิดมา จังหวะเดียวปึ๊บแล้วถีบยอดอก
ไปตูมแล้วผมขึ้นเตะบล็อก
เตะบล็อกป้างขวาปึ๊บ
ดี
ถอยแขนขวาซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้าย
ม้วนลงไปนู่นมองไป
โอเคปุ๊บ
Action
สีคุณเพชรหล่อมาก
เราอะ บอกแล้วใช่ทุ่มเทมากทุ่มเทเทน้ำลงมา
ยากไหมยากไหม
ยากครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวแฉะไปหมดแล้วตอนนี้เรามาปกป้องคุณฟ้าครับ แต่ว่ากันนี้ก็จะเอาตัวไม่ค่อยรอดเท่าไหร่
ให้เป็นหน้าที่เขาค่ะฟ้าเป็นกองเชียร์ให้
ใช่แล้วก็ฟ้าเมื่อกี้ก็ยืน เราพี่หันไปพอดีแล้วเป็น
อย่าให้เห็นนะ
คุณน้องฟ้ามากินข้าวกับใครเหรอคะ โอ้ โอ้ย
สวัสดีครับ
หม่อมตายแล้ว ทำไมมากินข้าวร้านร้อนๆแบบนี้ล่ะคะ ตายแล้วทำไมมาถึงไม่บอกจะได้ให้เด็กยกอาหารขึ้นไปให้บนตึก
มีผู้ชายซื้อกาแฟให้อะค่ะ น่ารักมากเลยอะค่ะเดินไปซื้อแล้วก็เดินมาเสิร์ฟ
แล้วน้องบอกว่าคนละ100ครับพี่
ให้ค่าเดินด้วย
ค่าเดิน200
เฮ้ยขอบคุณนะคะ
ไม่หวานเลยนะ ใช่
ที่จะมอบสิ่งนี้ให้กับพีคเพื่อเป็นการตอบแทนเพื่อพี่ๆเขา
ขอบคุณครับ
แลกกัน
พี่ก็ไม่ทำอะไรวะเนี่ย
กินให้หมด
กินให้หมดด้วย
โดยเฉพาะถั่วงอก
โอ้ตายแล้ว
พระเอกกองนี้หล่อที่สุดเลยอะถูกใจถูกใจ
พีคเราเหนื่อยเหลือเกินกับกองนี้ เหนื่อยกับการเล่นเนี่ยแหละครับ
สนุกมากครับซีนขับรถสนุกมากเวลาขับไปสามารถปล่อยพวงมาลัยได้จะมีสักกี่คนที่สามารถปล่อยพวงมาลัยเวลาขับรถได้ คุณฟ้าเขาขึ้นครั้งแรกคือด้วยความมันเป็นรถสูงใช่ไหมคือผมเองอะตอนลงอะผมยังลงแบบมันจะห่างกันเยอะตอนลงผมยังแบบ
ขาหาพื้นไม่เจอ
ตอนเราลงอะผมต้องแบบ <laughs> ส่วนคุณฟ้าเขาต้องขึ้นแบบสวยๆแต่พอเป็นคันนี้ปุ๊บคุณฟ้าก็จะขึ้นแบบนี้
มันจะมีหลายจังหวะนิดนึง
แล้วคุณฟ้าก็ขึ้นไป ไม่ต้องมาเกรง
ไม่เอานะเกรงใจ